สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับช่อง Kristina Go on นะคะ สำหรับคลิปนี้พามาดู ปลูกแตงการปลูกแตงนะคะ แตงกวานะคะ แตงงามๆเลยค่ะพี่น้อง ปลูกขายนะคะเนาะนี่ค่ะคือการเห็ดข้าง ถักแบบอิสราเอลแบบเกาหลีเนาะ นั่นแตะก้อนเห็ดข้างเอาตะไม้มาเห็ดข้างนั่นนี่ ใส่ เอ็นนะคะ เชือกเอ็นมาเห็ดเป็นข้างเนาะค่ะเนาะ ต่อ พี วี ซี ไปทางหดแตงค่ะ ใส่น้ำหดเอาเลย เห็ดเป็นทอทรงน้ำนะคะทอ พี วี ซี เนี่ยค่ะเนาะ นี่ค่ะเปิดสปริงเกอร์ลงไปนี่ เห็ดรูปแบบแบบอิสราเอล นำมาใส่ในประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ แตงงามไปด้วยค่ะแตง ปลาแตงยังงามเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บบักแตงไปขาย นี่ค่ะ ปลูกขาย เขาจะทำแบบนี้นะคะ ใช้เชือกแบบนี้ค่ะเชือกเอ็น แบบนี้ค่ะมันทนด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้อง บักแตงน้อยงามๆแตงข้าง หน่อยหนึ่ง หลายคักหลายแน่ นะคะหนาแรงกับเจาะน้ำบาดาลปลูก ผักขายนะคะเนาะ เมื่อหนาหน้าเราก็ปลูกผักขายเป็นอาชีพเสริมอีกเนาะ ปลูกหลายๆจังสิเพิ่น เขามารับถึงที่เลยนะคะ อู้ผักแกนขมก็มีตัวนี้ ผักแกนขมก็มีตัวนี้พี่น้อง ผักแกนขมก็มีเอาไปใส่ต้มเขียดหน่อย อาชีพเสริมหลังจากหมดหน้าทำนาแล้วเนาะหมดฤดูการเฮ็ดนาแล้วก็มาปลูกแตงขายเนาะพี่น้องเนาะ งามๆเลยพี่น้อง อุ้ยหลายคักหลายเนี่ย พาเบิ่งปลาแตงงามๆนะคะ น้ำผักงามแนวเอ้ยมาปลูกแตงเลยดกกว่านี้ ปลูกเขา เฮ็ดนาได้เฮ็ดนาเดียวบักแตงกับปลูกขายได้หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะคะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมีแต่ผักแกนขมลายตัวนี้แม่เอาไปใส่ต้มเขียดหน่อยได้บ้าง ข้าวเบิ่งปลาแตงงามๆเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพเสริมหลังจากฤดูทำนาหลังจากฤดูหมดฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ผักแกนขมเอาไปใส่ต้มเขียดหน่อย ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่เนาะค่ะเนาะ เขาก็ว่าเป็นราคาอาหารมาปลูกผักขายปลูกแตงขายนะพี่น้องเนาะ โอ้หน่วยใหญ่แล้วพี่น้องแต่หน่วยงาม ไปตำเนาะ กำลังออกเนาะออกหน่วย อืมใส่สปริงเกอร์ตัวนี้ เขาท่าแท้ ที่เห็นดีเลยติดสปริงเกอร์ว่าได้หดยากตัวนี้ สมพ่อบอกแตงเรางามเหรอเราติดสปริงเกอร์ตัวนี้ ลูกนี่พี่น้องกำลังออกดอกแล้วค่ะเนาะ ปลูกขายเลย บ้านปุ๋ยพร้อมเห็นเม็ดปุ๋ยว่าค่ะพี่น้อง ต้องใส่ปุ๋ยด้วยแตง ดอกย่างลายเลยดอกย่างลายเลยพี่น้องโอ้งามเกิด มันก็หลายปานนี้ตัวคือว่าบ่มีแตง
โอ้ย มันเกือบบ่เหลียวเห็นเนาะ
ก็หลายปานนี้ตัว เอาทางนี้คือบ่ต้นใหญ่คือทางนั้น
เอาถุงปุ๋ยมานำเด้อ
จังสิมันกินได้บ่เนี่ยเดียน
ได้
เก็บไปให้แม่ยายใจแล้วใส่ต้มเขียดเอาเขียดหน่อยไปแล้วมื้อเช้า เขามารับบ่เนี่ย
มื้อนี้ชงบ่มาวะ ขายบ่ทันหมดติ ย่านได้ไปขาย
ป้าแตงมันหลายอยู่ไหมบ่ล่ะบ่ล่ะ
ไปขายเองแล้วมื้อนี้ เพราะเขาเบิดขายบ่ทันหมดนะว่าซั่น
เตี้ย
เขาไปนั่งขาย นี่ตะเลงวันวานขายวันหมด ตายายอวยว่าขายวันหมด
ไปนั่งขายอยู่ไส
จักคน
อันนี้เจ้าของสวนเนี่ยเนี่ยเจเดือน
ขายได้อยู่
คือดีแถวว่าเฮ็ดข้างแบบอิสราเอลเลยตอนนี้เนาะใส่สปริงเกอร์ป้าใส่สปริงเกอร์บนไรเลยเนี่ย
น้ำหยด
น้ำหยดอืม ก็ต้องหดยากคือจังสมัยตะกี้
เฮ้ยหดงาน
<laughs> เฮ้ยนี่หนู <laughs> สมัยตะกี้ตักน้ำหดเอาตัวสีได้อันนี้ใส่สปริงเกอร์เอางามค่ะอีหลีสัมพอมันงามมันพอน้ำเด้
เฮ็ดได้เป็นเดือนแล้ว
อืมยังงามอยู่แต่ฟังหนึ่งทางนี้คือบ่งามหือมันเขินบัง ฟังทั้งหมดมันต้นใหญ่
ดินมันให้
เป็นนำพื้นที่ เป็นนำดิน
เนาะ
โอ้ ได้ผัก
ได้ผัก ก็มาไทย
ถ่ายไปลง YouTube สวัสดีจ้า
อืมไป ทักคนดอกคนเออข้าวดากคน
อ๋ อยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ข้าวดากคน แล้วก็บอกว่าบอก
<laughs> มันกระดกปานนี้ตัวบักแตงคือว่าบ่มีหน่วย
โอ้ยจังไหนเขาเห็น
เฮ็ดเพิ่นจออยู่เด้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ